นักมวยดัง สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
ตั้งแต่มาอยู่ใช้สีเสื้อจากเปลี่ยนเทอดเกียรติมาเป็นพยัคฆ์อุดรเนี่ย เห็นบอกอัดฉีดบานตะไทยเลย
อ๋อก็
รวยแล้วตอนนี้
ก็เยอะเลยครับ
เป็นเสี่ยไปแล้ว
<chuckles>
มาเปลี่ยนชื่อสีเสื้อกี่ไฟละ
สองไฟต์แล้วครับ
จากเทอดเกียรติ สส.ปกรณ์
มาเป็น
มาเป็นพยัคฆ์อุดร
ครับผม
อัจฉริยะประดิษฐ์
ครับ
สองไฟไฟแรกอัดฉีดเท่าไหร่
แสนหนึ่ง ครับ
ไฟที่สอง
เจ็ดหมื่น ครับ
สองไฟแสนเจ็ด
ครับ
เลิกมวยแล้วมั้งเนี่ย เลิกเลยดีกว่า
เออ
อ่ะรวยแล้วอ่ะ
ยังครับ
เอายังดีกว่าเนาะ
ครับผม
โอ้ถ้าอัดฉีดเยอะขนาดนี้ก็ปล่อยถวายหัว
ครับ ใช่ครับ
เออนะโอ้นักมวยสมัยนี้น่าอิจฉาเนาะอัดฉีดเยอะอ่ะเอ่อมาอยู่พีเคกี่ไฟแล้วครับ
ก็มาได้ไฟต์เดียวครับ
อ๋อตอนตอนแรกอยู่มีนาโยธิน
ใช่ครับ
เพิ่งมาอยู่นี่กี่วันล่ะ
ก็ สอง
ไฟที่แล้ว
ไฟต์ที่แล้วครับ
ที่ชนะใครนะป่าพิภพ
ชนะ ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนนั้นก็ชนะสิงห์สยาม
ใช่ครับ
สองไฟชนะรวดเลย
ครับ
มีรายการหรือยังครับ
ก็ยังไม่มีเลยครับ ก็ซ้อมทำร่างกายอยู่ครับ
อ๋อแล้วเวทไหนอะที่เก่งๆอะ
ก็ตอนนี้ก็น่าจะขยับเป็น ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ครับ
สิบเก้ายี่สิบ
ครับ
อืมเป็นไงมาอยู่นี่ร่างรู้สึกร่างกายดีขึ้นไหม
ดี ดีขึ้นอยู่ครับ
ซ้อมหนักใช่ไหมครับ
ครับผม
หนักไหม
ก็ใช้ได้อยู่ครับ <chuckles>
ใช้ได้เลย นี่สังเกตหนักไม่หนักแต่หูบี้แล้วก็จะบี้นานแล้วนะเพราะเป็นมวยเข่านะ
ใช่ครับ
เออเสี่ยวุฒิอุดรลูกพี่เราพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็บอกว่าขยันซ้อมตั้งใจซ้อมครับ
แนะนำอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะหาอัดฉีดให้เรื่อย ๆ อย่างงี้ครับ
ฉีดเยอะอยู่แล้วขอแค่ตั้งใจ
ครับผม
โอ้ยถ้าเป็นพี่พี่ก็ต้องตั้งใจอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
กลับไปต่อยมวยตอนนี้ทันไหมเอกชุมพรไม่ทันแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าอ่าก็ซ้อมเรื่อยๆรอร่างกายมีเล็งๆไว้ไหมอยากเจอใคร
ก็แล้วแต่โพรโมเตอร์เลยครับ
ร้อยสิบเก้ายี่สิบได้หมด
ครับผม
อ่าก็ทำฟอร์มไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบ ปีครับ
จากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
มีเมียกี่คน
<chuckles> ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีแฟนมียัง
มีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วโอเคเดี๋ยวเก็บเงินแต่งเมียแฟนมาเชียร์บ้างไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ครับ
รอดูอยู่บ้านเนาะ
ครับผม
อ๋ออ่ะโอเคขอบคุณมากครับ